โอเคนะครับ ก็อยู่กับป๋าแหงมนะครับ ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ ถุย โอ้ นี่คือรายการ ROJOR GAMER นะครับ อยู่ผมโรเจอร์นะครับ มา Bloody Roar 2 ครับ ตัวตุ่นครับ ไม่รู้มันจะโหดขนาดไหนนะครับ แต่เล่นไปก่อนครับ กดแม่งครับอยู่เจอยูโกด้วยครับ ยูโกเคยชนะ ยูโกเคยชนะมาแล้วนะครับผม โอเค ผมปรับเสียงมาแล้วล่ะ แล้วก็ปรับ FPS ให้ภาพมันคมชัดมากขึ้นนะครับผม เสียงก็เบานะครับ เพราะว่าแค่ตอนค่ำครับผม เฮ้ย ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ท่าลอดขา งงเลยสิมึง โอ้ แม่งแปลงร่างอัดหน้ากูแปลงร่าง เฮ้ย อันนี้เตะ เตะ เตะเนี่ย สกัดดาวรุ่ง เนี่ย combo combo เนี่ย อะไรมึงอะ อะไรมึงอะ เนี่ย เนี่ย เฮ้ย เนี่ย warp หายได้ โอ้ย ตัวนี้แม่งโหดเว้ย สามารถ warp หายได้ สามารถ warp หายได้ครับ โอ้ แม่งโหดชิบหายเลย ตัวตุ่นเราเป็นนินจาหรือเปล่าเนี่ย ไฟแม่ง โอ้โห คราวนี้ปั่นหัวครับท่านผู้ชม โหดเกินไม่ โหดเกินไม่ combo ครับ combo นี่ combo เตะหัวแม่ง เอาอีก combo หนึ่งครับ เตะหัวแม่ง เตะหัวแม่ง นี่ นี่ perfect เลยครับท่านผู้ชม ตัวนี้แม่งโหดชิบหายเลยครับ โห แป๊บเดียว you win เลยครับท่านผู้ชม โหดไหมล่ะ เฮ้ย โอ้ อีเมลแม่งไม่ชอบเลย อีเมลเนี่ยผมแม่งไม่ชอบเลย แม่งโหดชิบหาย combo มันเท่ากับตัวตุนเลยครับท่านผู้ชมครับ มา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  จัดมา กดตัว A เข้าไปครับท่านผู้ชม กดแม่ง กดรัวๆเลยครับ เนี่ย ขอดูกางเกงในหน่อยได้ไหมกางเกงในอะ ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ กูอยู่ทางนี้ อยู่ทางนี้ ไปข้างล่างแล้วมั้ง นี่ นี่ฆ่าแมวก็เป็นนะเว้ย แมว กูไม่ชอบ กูชอบหมา กูชอบหมามากกว่า นี่เอาไป combo กูไป combo กู combo กู combo กู นี่ครับ เจอ combo combo เข้าไปเนี่ย เตะซ้ำแม่ง มาครับ คราวนี้ปั่นหัวครับท่านผู้ชม ปั่นหัว ไฟแม่ง เจอปั่นหัวครับ เนี่ย แมวล้มลุกคลุกคลาน นี่เจอ combo สักหน่อย นี่เจอ combo เจอ combo สกัดดาวรุ่งสักหน่อย สกัดดาวรุ่ง กูอยู่ทางนี้เว้ย มึงทำอะไรมึงเนี่ย มึงทำอะไรมึง มึงทำอะไรมึง โอ้โห สนามพังพินาศพอมึงเนี่ยไอ้ตุน โดดถีบทีเดียวแม่งตายเลยครับท่านผู้ชมครับ แม่งโหดชิบหายเลยอะ โอ้ แป๊บเดียว you win เลย แสดงว่าต้องชนะเนี่ย เฮ้ย อีกางเกงในม่วงนี่วะ สงสัยมีความเป็นกางเกงในม่วงแบบบูชากางเกงในม่วงอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เราจะชนะหรือเปล่าเจอนารูโตะนะครับ เรามีวิชาแยกเงาพันล่างปะเนี่ยเฮ้ยเจอยามนี่วะ ยามพิพิธภัณฑ์นี่วะที่ยามพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมขอส่องกางเกงในแป๊บได้ไหม อยากเข้าฟรีๆอ่ะเอ้าหันมาทำไมล่ะมาทำไมล่ะมาทำไมล่ะเขาให้หลบเขาไม่ใช่ให้มาหาศัตรูอย่าหันหลังให้ศัตรู อย่าหันหลังให้ศัตรูโอ้อย่าหันหลังให้ศัตรูกูนี่แหละหันหลังให้มึง ยกแม่งไม่โดนกูเลยเฮ้ยเฮ้ย combo มึงโหด combo มึงโหดโหดเกินไปไหม combo มึงอะ เนี่ยพุ่งใส่พุ่งเข้าใส่ โอ้โห fire บ้านมึงสิบ้านมึงสิบ้านมึงสิโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับ จะแพ้ก็แม่งจะแพ้ตัวคุมพิพิธภัณฑ์นี่แหละครับที่ถิ่นมึงเหรอฮะเดี๋ยวปั่นหัวซะให้เลยเนี่ย เราต้องชนะครับตานี้ นี่แม่งกันได้กันได้มึงกันได้ท่วงทุกท่วงท่ากูเลยเหรอ นี่เตะเตะแม่งสองที ซ้ำอีกทีหนึ่ง นี่โอ้โห สกัดดาวรุ่งไปทีหนึ่งครับ นี่สกัดดาวรุ่งไปทีหนึ่ง นี่ perfect perfect เลยครับท่านผู้ชม perfect เลยครับท่านผู้ชม final round ครับเราต้องชนะครับนัดนี้ ขย้ำแม่ง เจอขย้ำแล้วเว้ยเจอกูขย้ำแล้วไง เอาไงอะ พุ่งเข้าไปแล้ว combo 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 ทันที combo ทันทีสกัดดาวรุ่งสักหน่อย นี่โอ้แม่งกัน แม่งกันได้หมดเว้ยแปลงเป็นเสือดาวโอ้โห combo เฮ้ยกันได้เว้ยล็อกได้ล็อกได้ล็อกได้เฮ้ยแม่งล็อกไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้มันเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยคลิปน้อยคลิปยังไม่นานนะเว้ยอย่าพึ่งอ่อนให้กูหน่อยก็ได้อ่อนให้กูหน่อยก็ได้ ได้ไหม กูอยู่ทางนี้เว้ยอย่าหันหลังให้ศัตรูมันคือกฎอย่าหันหลังให้ อย่าหันหลังให้ศัตรูอยู่ทางนี้นี่ครับชนะพลิกล็อกเฉย โอ้ยแม่ง โอ้โหเจอลองใครวะ ลองเดอะไทเกอร์ครับท่านผู้ชมเสือครับเสือจะมาขย้ำตุ่นหรอไม่ได้หรอก ตุ่นจะขย้ำเสือนี่แหละได้ข่าวว่า combo โหดเหรอลองเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเล่นลองกันนะครับ ตัวนี้แหละครับ เราจะมาเป็นแมวมองเดี๋ยวครับว่าลองแม่งโหดหรือเปล่า จับนี่โอ้ไม่ดูกางเกงในผู้ชายเว้ย เอาแม่งหลบได้มึงหลบได้โอ้แม่ง combo เอ้ยมึงโหดเกินไหม combo มึงเนี่ยมึงโหดเอ้ยแม่งหลบได้เฮ้ย กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว โอ้โหแม่งเป็นเสือเหรอมึง เสือสู้กับตุนเสือสู้กับตุนโอ้แม่งกันได้หมดเว้ยแม่งกันได้หมดเว้ย โอ้กูหลบได้ กูหลบได้ นี่เอาโอ้แม่ง combo แม่งโหดชิบหายเลยลองเดี๋ยวคลิปหน้ากูเล่นมึงแน่นอนกูเล่นมึงแน่นอนแม่งมึงโหดจังวะมึงโหดจังวะ มึงโหดจังวะโอ้โหลองมึงอย่าเพิ่งขย้ำกูดิโอ้ลอง ให้กูได้คิวมึงก่อนได้ไหมขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับกูนะเธอ กูอยู่ทางนี้เว้ยอย่าหันหลังให้ศัตรูลอง โหดได้ข่าวมึงโอ้แม่งถึกชิบหายเลยตัวนี้แม่งเจาะยากชิบหายเฮ้ยโอ้โห สตันแป๊บแม่งอยากร้องไห้แม่งโหดชิบหายตัวนี้ ส่องดูกางเกงในเสือก็ได้เว้ยขอดูหน่อยนะกางเกงในมือไข่ใหญ่มากขนาดไหนฮะ อะไรมึงทำอะไรเล่า จอโอ้ วิธีการผลักแบบเอาแล้ว ขึ้นมาทำไม ลงไปนอนลงไปนอนตอนนี้มันค่ำแล้วนะเว้ย ไม่หลับไม่พักผ่อน ไม่พักผ่อนหรอลงไปนอนไอ้ร้อง นี่โดดถีบแม่ง dropkick dropkick อัดหน้า dropkick อัดหน้าโอ้โหแม่ง โหดชิบหายครับถ้า dropkick ของไอ้ตุ่นโอ้เราต้องเอาไปใช้บ้างซะแล้ว เราต้องชนะครับตานี้ต้องชนะ ไม่ชนะไม่ได้ครับ เอาไปหนึ่งดอกไปเฮ้ยได้แล้ววะอ๋อ แปลงร่างเป็นตุ่นได้แล้ว เฮ้ยนี่เจอตุ่นหน่อยดิสัตว์โหดสัตว์โหดเหรอสัตว์โหดเนี่ยโอ้เจอ combo ตุ่น combo หน่อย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 เฮ้ยแม่งแปลง combo หน่อย โอ้โหปิวครับ เฮ้ยแม่งจะใช้ อะไร ใช้ว่าวเหรอได้ข่าวใช้ว่าวใช้ว่าวเหรอ ulti ว่าวเหรอ ulti ว่าว ulti ว่าว เฮ้ย อ้าวเจอจับกดโอ้โหเจอผลักไปทีนึงแม่งอย่างกับจีเน็กอยู่ทางนี้เว้ยอยู่ทางไอ้แม่งหลบได้หลบได้เหรอมึงหลบได้ เฮ้ยหายทางนี้เนี่ย โอ้โหชิบหายครับตัวนี้นี่ครับหลบมาหลบมาแล้วพลิกครับโอ้ไม่ได้แอมหรอกครับเพราะเราคือนารูโตะครับเราเป็นตัวเอกโอ้โห เจอตัวพี่ครับ <coughs> เราจะชนะได้ไหมเนี่ย stage fight แล้วเนี่ยเราต้องถึงกาโดให้ได้ครับกาโดคือตัวบอสใหญ่ของเกมนี้แล้วครับ ถ้าเราชนะกาโดเราก็จะได้กาโดมาเล่นด้วยครับอ้าวกูอยู่ทางนี้เว้ย ไฟแม่ง ขอดูกางเกงในพี่หน่อยนะกางเกงในพี่ไข่เล็กจังอะ ไม่สู้ผม เนี่ย โอ้โห combo แม่งโหดใช่ไหม นี่เอาไปดอกนึงเอาไปดอกนึง สกัดดาวรุ่งโอ้โหแปลงร่างอัดหน้า แปลงร่างอัดหน้ากูเลยเหรอฮะพี่โอ้ยพี่แม่งโดดถีบใส่กู ใช้ ulti แล้วมึงกูไม่ให้มึงใช้ ulti ไอพี่บ้า ไอพี่บ้าไอผีบ้าป๋าแง้มแม่งพูดหยาบคายจังเลยป๋าแง้ม combo หน่อย combo สักที combo สักที combo สักทีจุดจุดจุดปัง โดดถีบดิ ชัวร์เรียบร้อยครับเตะทีเอ๊ะ ข่วนไปทีนึงโอยังกับ Predator ครับ โอ้ไม่ได้ครับเราต้องเรียกว่า Predator ครับจังหวะนี้ ขอกัดหัวแป๊บ you are dead เราเป็นแรลลี่แล้วครับเดี๋ยวนี้ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้แอมกูเหรอแอมกูเหรอโอ้ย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 กูขอโทษทีหลังกูจะไม่ทำเฮ้ยโอ้โห Nitro Charge เขาเรียกว่า Nitro Charge เขาเรียกว่า Nitro Charge แม่งแลกกันด้วยเว้ย เขาเรียกว่า Nitro Charge ใช่ไหม Nitro Charge บ้านมึงสิ กูโหดกว่าเว้ยกันได้หมดใช่ไหมอย่าหันหลังให้ศัตรูเฮ้ยแม่งแปลงร่างได้แล้วเฮ้ยหนีได้เหรอมึงหนีได้หนีแป๊บ เนี่ย คนก็โหดกว่าสัตว์นะเว้ย Predator เหรอมึง Predator ตัวปลอมใช่ไหม Predator ตัวปลอม Predator ตัวปลอม โอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าลอกเลียนกันนี่ว่าต้องเอา Predator ตัวจริงเนี่ยโอ้โหเล่นตัวนี้แม่งลุ่งครับโอ้เจอเจนนี่ครับ โอ้เจ้าตัวใหญ่นี่เองครับ เป็นค้างคาวครับใหญ่มากครับ ไม่ใช่อะไรนะครับตัวใหญ่ครับอย่าไปคิดลึกนะครับโอ้ผิวขาวด้วยโอ้จะมายั่วยวนเหรอเนี่ยฮะ ขอดูกางเกงในแป๊บดูกางเกงในแป๊บนะโอ๊ยกางเกงในเธอสวยจุงจีบแป๊บ จีบแป๊บโอ๊ยแม่งหลบได้โอ้โห ไม่ให้จีบใช่ไหมเนี่ย ไม่ให้จีบใช่ไหม แปลงร่างทำไมแปลงร่างแป๊บแปลงร่างแป๊บแปลงร่างแป๊บ นี่เขาเรียกว่า combo เขาเรียกว่าเฮ้ยแม่งใช้ ulti ใส่กูเหรอ ใช้ ulti ไม่ให้จีบแล้วยังใช้ ulti ใส่กันมันไม่ดีเฮ้ยเข้ามุมแล้ว เข้ามุมแล้วจับกดแม่งเฮ้ยโอ้จับกดไม่ได้ เข้ามุมแล้วครับเอ้ยจับโอ้โหแม่งโหดชิบหายเจนนี่ อีเจนนี่เหรอมึง โอ้กันได้หมดเลยเว้ยเนี่ยอัดมุมครับอัดมุมจังหวะนี้ครับอัดมุมครับ โอ้โห มา stage 2ไฟแม่ง ปั่นหัวเจนนี่เลยไม่ดูกางเกงในแล้ว จังหวะนี้เล่นอย่างเดียว นี่เอ้ยเฮ้ยโอ้เจอท่าอะไรวะโอ้โห โอ้โหเหยียบหัวอย่างนี้มันล้อเลียนกันนี่ว่า แปลงร่างเหรอมึงแปลงร่างก็ต้องโดนกูหน่อยแล้ว นี่เตะมึง เตะแม่งเตะแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน โดนหลบหนีได้หลบโอ้หลบได้เฮ้ย combo สวยมาก เฮ้ยจะตายเอานะเว้ย โอ้โหโดนทีเดียวโอ้เมื่อกี้ combo สวยมากครับแม่งกระโดดหลบเจนี่แล้วแม่งทุบโอ้โห final round ครับเราห้ามแพ้ตัวนี้นะครับ เราต้องชนะคลิปหน้าเราต้องเล่นลองให้ได้ ลองให้ลองรู้ว่าตัวนี้ไม่โหดขนาดไหน มึงไอตัวนี้แม่งก็จะ Rider Kick อย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ย นี่มึงก็จะไร อันนี้มึงก็จะปั่นหัวกูอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย ปั่นหัวอย่างเดียวกูเลยใช่ไหมหามึงอะไร มึงหาอะไรหากูใช่ไหมหากูใช่ไหมกูล่องหนได้เว้ยเว้ยแม่งกันได้หมดเว้ยท่านผู้ชมครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเราไม่พลิกล็อกแน่นอน เราต้องชนะ ulti ว่าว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 เขาเรียกว่า ulti ว่าวเขาเรียกว่า ulti ว่าวจิ้มไข่ไปทีหนึ่งเอ้ยมันมีไข่เหรอวะ เฮ้ยมันไม่มีไข่มันเรียกว่าจุดจุดจุดเว้ย stage โอ้โหโบซูซิมาครับท่านผู้ชม ผมรู้สึกว่าผมเล่นตอนค่ำแล้วผมมีแรงขนาดนี้ stage 7เลยครับ โอ้เราต้องเล่นกาโดให้ได้ครับ รู้สึกคลิปนี้จะนานกว่าคลิปปกตินะครับเพราะเราโหดเกินครับมา ดูกางเกงในมึงก็ได้เว้ย เฮ้ยแม่งดูกางเกงในไม่ได้แปลงร่างเลยเหรอ ถึงขนาดต้องไปโอ้โหแปลงร่างทีแม่งโหด โหดโอ้โหเฮ้ยมึง combo เกินไปแล้วใช่ไหม ก่อนมึง combo เกินไปแล้วมึง combo เกินไปแล้วมึงนี้เตะสกัดดาวรุ่งหลายทีแล้วนี่โอ้แม่งมีแต่ท่านี้ครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้ยโดดถีบไปทีนึงครับ อะไรอะมาอะไรมึงอะทำอะไรมึงอะฮะทำอะไร ลงไปนอน ออก Elder Parasite มาได้ครับท่านผู้ชม เนี่ย ดมไข่แป๊บดมไข่แป๊บ นี่ Rider Kick แป๊บโอ้ยเฮ้ยมึงโหดท่ามึงโหดเหรอ ท่ามึงโหดกว่ากูเหรอฮะ กูอยู่ทางนี้เว้ยกูอยู่ทางนี้เว้ยกูอยู่ทางนี้เว้ย อยู่ทางนี้เว้ย กูอยู่ทางนี้เว้ยโอ้โหโอ้ยโดนตบกูอยู่ทางนี้เว้ยกูอยู่ทางนี้เว้ย นี่ไอ้กากเว้ยไอ้กากเอ้ยไอ้กากเอ้ย stage 8โอ้เราต้องเล่นกาโดให้ได้โอ้ยนี่ไงครับถึงกาโดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้เราต้องเล่นกาโดให้ได้ครับจังหวะนี้ เราต้องชนะกาโดให้ได้ครับ ตัวนี้แม่งโหดจัดครับแม่ง ถ้ามันได้ดีดนี่ถ้ามันกด A นี่แม่งเราเลือดเราลดครึ่งหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม อ้าว ดมกางเกงในแป๊บโอ้ นี่โดดทีเฮ้ยมึงเฮ้ยแม่งโหดมึงโหดมึงโหดโอ้แม่งโหดโหดเว้ย โหดเว้ยนี่ครับมันโหดอย่างนี้แหละครับมันถึงชนะยากครับท่านผู้ชม นี่พุ่งไปแป๊บพุ่ง มึงเหรอกาโดมึงเหรอเกียรติศัพท์มึงมาดีเหรอมึง นี่หลบได้กูอยู่ทางนี้เว้ยไอสิงโตไอราชสีป่ามึงจะแพ้ตุ่นก็ตอนนี้แหละเว้ย กูต้องเป็นราชสีเคยดูไหม Lion King มันหมดยุคสมัยไปแล้วรู้ไหม Lion King อ่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นเพลงตุ่นแล้วเว้ย โอ้เดี๋ยวปั่นหัวแม่งปั่นหัวให้ชอกช้ำปั่นหัวปั่นหัวแป๊บ กาโด ผมว่าคลิปหน้าเรา cast กาโดดีกว่าครับผมว่าโอ้โห เนี่ยครับเจอมันชาร์จไปทีหนึ่งแม่งลดเกือบครึ่งลดเกือบครึ่งนะมึง ทำกูแสบมากลดสักเกือบครึ่งอีทำ combo ทำ combo ทำ combo โอ้โหทำ combo อยู่ทำ combo อยู่ไม่ให้เกียรติกันเลยทำ combo อยู่เนี่ยไม่ให้เกียรติกันเลยทำ combo อยู่ทำ combo อยู่ไม่ให้เกียรติกันเลยตีแม่งตีแม่งตีแม่ง โอ้โหจะทุบทีหนึ่งแม่งหลบแม่งหลบโอ้โหแม่งเข่าพญาไฟ เข่าโอ what the fuck ท่านผู้ชมครับไอตัวนี้แม่งโหดจริงครับกาโดครับกับไอตุ่นแม่งสูสีกันมากครับ ดูกางเกงในแป๊บดมกางเกงในแป๊บมา ดีดไปหามึงดีดไปหาใครมึงต้องดีดแบบกูนี่ดีดไปหาใคร มึงต้องดีดแบบกูนี่ นี่อะไรอ่ะกูอยู่ทางนี้เว้ย อยู่ทางนี้เว้ย กูอยู่ทางนี้เว้ยอยู่ทางนี้แปลงร่างเหรอ แปลงร่างอัดหน้า นี่ครับอันติไม่ว่าวครับอันติอะไรวะโอ้โห เพลิงพระการเพลิงโลกันฟึบปึ๊บปัง เจ็บครับไม่ใช่ไม่เจ็บ นี่ ไม่ได้แอมกูหรอก มึงทำอะไร นี่โดดทีไปทีนึงเฮ้ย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  เราต้องไม่พลิก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอย่าพลิกล็อกนะเว้ยเฮ้ยอุตส่าห์ใช้อันติมาแล้ว แปลงร่างก็ไม่ไล่อ้าว หลบกูเหรอกูก็หลบมึง กูก็หลบมึงเอาไงล่ะ โอ้กว่าจะชนะ คลิปหน้าเราเล่นกาโดดีกว่าครับยูวินแล้วครับโอ้ กว่าจะผ่านมาได้เฮ้ยเชนลอง เชนลองโอ้แม่งใครเนี่ย เฮ้ยเชนลองเลยเหรอเนี่ยโอ้ โหดไหมวะ โอ้เป็นลูกศิษย์ของรองหรือว่าเป็นพี่รองวะ ดู เฮ้ยเฮ้ยแม่งเฮ้ยโอ้โหแม่ง combo เชนลองแม่งโหดวะ เฮ้ย combo แม่งโอ้โหในโตชาร์จใส่ผมทีนึง เฮ้ย ปราบยากจังวะตัวนี้ปราบยากปราบยากในโตชาร์จกูอยู่นั่นแหละ ในโตชาร์จกูอยู่ได้กูแปลงร่างแป๊บแปลงร่างแป๊บ โอ้ย ulti ว่าว ulti ว่าวครับท่านผู้ชมมันแปลงร่างแล้วจังหวะนี้ โดดหลบทีนึงไม่ได้ขย้ำกูล็อกไม่ได้ขย้ำกูล็อกเตะตัด เฮ้ยแม่งกันได้หมดเลยเว้ย โอ้ในตัวชาร์จเฮ้ยผมว่าผมแพ้มันวะ ผมกากเกินโอ้โหแม่งขย้ำโอ้โห เชนลองแม่งโหด แม่งโหดจัดโอ้กูจะไปชนะมึงได้ไงเนี่ยมึงเป็นบอสใหญ่ใช่ไหมเนี่ย กูชนะกาโดกูดีถมเทแล้วแม่งมึงยังมีมึงอีกนะเชนลอง ไม่มีมึงกูก็เป็นแชมป์โลกแล้ว มึง ขวางทางโอ้เจอท่านี้แล้วครับ ท่าขย้ำ10ทิศ เฮ้ยเฮ้ยแปลงร่างแป๊บ โอ้โหเจอขย้ำทันทีเจอขย้ำทันที แพ้มันแน่ครับท่านผู้ชม ไม่รอดหรอกครับไม่รอดมันหรอกไม่รอดมันหรอกไม่รอดมันหรอกไม่รอดหลบมันแป๊บ ไม่รอดมันหรอกครับ ไม่รอดเฮ้ยเราต้องชนะเว้ยต้องชนะ ต้องชนะต้องชนะโอ้แม่งแฟนแบบนี้เลยโอ้โหพลิกล็อกครับท่านผู้ชม พลิกล็อกครับท่านผู้ชม โหชิบหายครับ พลิกล็อกครับจังหวะนี้ เราต้องล่อมันไปอยู่มุมครับอัดมุมซะมึงปั่นหัว เนี่ยบั่นเขาเรียกว่าการบั่นทอนสติปัญญา เนี่ยทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรกูทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยแม่งโหดว่ะเฮ้ยแม่งโหดว่ะเฮ้ยโอ้ไอสลัดเฮ้ยกูแก้คืนได้เฮ้ยคอมโบมึงอะไรมึงนักหนามึงคอมโบอะไรนักหนา เจอ โอ้โห จับกดจังหวะนี้ เฮ้ยกูอยู่ทางนี้เว้ย เฮ้ย โดดหลบแม่ง เนี่ยเนี่ยเฮ้ย เนี่ยในโตชาร์จใส่กูเหรอ โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่ง โอ้โหโดนขย้ำ10ทิศครับท่านผู้ชม โดดถี่ไปทีนึง เนี่ยไม่ได้ผมหรอก เฮ้ยเฮ้ย ในตัวชาร์จไม่โดนกูหรอกโอ้ แพ้มันครับท่านผู้ชมคอมโบแม่งโหดเกินครับ เฮ้ย โอเคครับ อะไรเนี่ยกด B นี่คืออะไรวะ คืออะไรวะ คืออะไรวะ อ๋อให้เขียนชื่อครับเดี๋ยวผมเขียนชื่อแป๊บนะครับ เอาแล้วมันเขียนยังไงวะ เอาเขียน AA ไปแล้วกัน ได้อันดับหนึ่งครับบาคารูของเรา โอ้ย แม่งเล่น บั่นทอนสติปัญญาในเกมนี้สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ วันหลังสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมแล้วมึงจะอะไรนักหนาเนี่ยกูไม่ดู ปิดไป เอาละครับบ๊ายบายครับผมปิดไปปิดไปกูไม่ดูเมื่อไรจะปิดสักทีนี่โอ้โอเคครับบ๊ายบายนะครับผม